สวัสดีนะคะท่านผู้ชม เรือบรรทุกน้ำมันค่ะเปลี่ยนมุมบ้างฝั่งนู้นเป็นวัดพนัญเชิงนะคะ เปลี่ยนมุมมาฝั่งนี้มั่งนะคะเปลี่ยนบรรยากาศ เรือบรรทุกน้ำมันนะคะและที่เห็นแดงๆข้างหน้ากล้องนี่ก็เรือลอยอังคารนะคะ <laughs> มาหากินกันคึกคักนะคะวันเสาร์อาทิตย์เรือลอยอังคารนะคะ ลูกค้าเพียบ ถูกใจอยากมาลอยอังคารก็มานะคะอยุธยาเรือเช่าเหมาลำเยอะเลย โอ้เรือบรรทุกน้ำมันนะคะเลี้ยวสไลด์เหวี่ยง มาแบบเร็วจีนะคะเดี๋ยวตุ้มซูมให้ดู เร็วจีเหวี่ยงโหท้ายเรือปัดไปนู่นเลยนะปัดเป๋เลยนะ <laughs> มุ่งหน้าเข้าไป แม่น้ำป่าสักนะคะ เนื่องจากเขามาเร็วเขามาแรงท้ายเขาเป๋เลยอันนี้เขาเบาเครื่องเลย <laughs> มาเร็วไปหน่อยสไลด์โค้ง สไลด์เหวี่ยงค่ะ มุ่งหน้าไปเส้นแม่น้ำป่าสักนะคะเรือบรรทุกน้ำมันนี้มีปั๊มน้ำมันอยู่แถวป่าสักนะคะแม่น้ำป่าสักเนาะติดกับแม่น้ำนะคะก็ไปส่งน้ำมัน บรรทุกมาเต็ม เรือเลยค่ะเพราะว่าดูจากขอบนะคะ ขอบเรือบรรทุกน้ำมันนะลำนี้ขอบปิบเลยนะคะ บรรทุกน้ำมันมา รักป่าสัก5นะคะแบงคอก ชมขบวนเรือลากจูงกันมาเยอะแล้ววันนี้ชมขบวนน้ำมันบ้าง <laughs> เรือบรรทุกน้ำมันนะคะ โอ้วิวสวยนะคะมามุมนี้ เป็นครั้งแรกที่มาฝั่งนี้นะคะมามุมนี้นะคะเนื่องจากฝั่งนู้น กลัวพี่ๆน้องกลัวท่านผู้ชมจะเบื่อ location นะคะเปลี่ยนบ้าง เปลี่ยนมุมบ้างนะคะฝั่งนู้นวัดพนัญเชิงนะคะ เบื้องหน้าก็เป็นทางสามแพร่งทางแยก ตอนหน้าน้ำก็จะเป็นแยกน้ำวนเนาะตอนนี้น้ำไม่วนแล้วนะคะน้ำลง ชมบรรยากาศกันนะคะ วิ่งไปหน้าวัดแล้วนะคะเรือบรรทุกน้ำมัน ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่ยังเข้ามารับชม นี่บีบแต่โชว์ นกแตกตื่นค่ะบินกันว่อนท้องฟ้าเลย เต็มท้องฟ้าเลยนะนก หน้าวัดนะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ถูกใจกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Mae Tum Channel หน่อยนะคะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะคะท่านผู้ชม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ บรรยากาศดีๆนะคะ ฝั่งตรงข้ามวัดพนัญเชิงค่ะ ตุ้มอยู่ฝั่งวัดบางกระจะนะคะท่านผู้ชม ไปแล้วนะคะ เรือวิ่งไปนู่นแล้ว ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ